ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะและคุณผู้ชมนะคะทุกคนเลยนะคะ วันนี้ขอต้อนรับนะคะ ทุกท่านเข้าสู่เล่าเรื่องหลอนค่ะ ทุกคนเห็นหน้าดิฉันชัดๆแบบนี้นะไม่ใช่อะไรนะคะอยากให้ทุกท่านได้ยินจริงๆค่ะ อาจจะเสียงเบาอาจจะเสียงอะไรไปนิดนึงนะคะก็ต้องขอกราบอภัยด้วยนะคะ อาจจะเป็นการผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดู ความสยองของตำนานเรียกว่าผีไทยในตำนานเพื่อนรักผีไทยในตำนานเขามีหลากหลายนะคะเราเนี่ยเชื่อกันว่านะคะ31ของตุลาคมของทุกปีนะคะจะเป็นวันที่เป็นคืนที่ปล่อยผีนะคะหรือเราเรียกกันว่าวันฮาโลวีนนั่นแหละแต่ถ้าหากพูดถึงเรื่องผีเนี่ยประเทศเราคือประเทศไทยนะก็ไม่น้อยหน้าเช่นเดียวกันเพื่อนรักรู้ไหมทำไม ประเทศไทยเนี่ยเราก็มีผีเนี่ยเรื่องราวเกี่ยวกับผีเนี่ยหรือสิ่งที่เรามองไม่เห็นมากมายก่ายกองเลยค่ะนะคะผีเนี่ยตามหลักพจนานุกรมอันนี้ขออนุญาตเข้าตามฉบับพระราชบัญญัตินะคะสถานฉบับพระราชบัณฑิตสถานนะคะปีพ.ศ. 2554นะคะถ้าผิดก็ต้องขอกราบอภัยด้วยนะคะผีเนี่ยได้ว่าสิ่งที่มนุษย์เชื่อกันว่านะคะสิ่งลี้ลับนะคะที่มองไม่เห็นนะคะแต่อาจจะปรากฏตนนะคะอาจทำให้มีทั้งคุณและโทษนะคะมีทั้งดีและร้ายด้วยนะคะเรามาดูดีกว่าว่าผีเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะเราเริ่มกันด้วยผีปอบเพื่อนรักเดี๋ยวขึ้นอินเสิร์ตรูปให้นะคะผีปอบเป็นผีชนิดหนึ่งนะคะที่พบมากนะคะในความเชื่อของภาคอีสานนะคะผีปอบเนี่ยมักจะสิงอยู่ในตัวคนนะคะและอยากกินของดิบนะคะจนแล้วก็กินตับไตไส้พุงนะคะของคนที่สิงร่างจนหมดนะคะจนร่างนั้นป่วยและเสียชีวิตในที่สุดนะคะจึงจากร่างนั้นไปนะคะ ต่อมาค่ะ ผี กระสือค่ะ เป็นผีชนิดหนึ่งนะคะที่อยู่ในตัวผู้หญิงนะคะ พยายามออกหากินนะคะ โดยจะถอดหัวแล้วก็ถอด ไส้ออกนะคะ และลอยไปกินของโสโครกนะสกปรก เชื่อกันว่าเนี่ยแสงที่เห็นว่าวูบวาบวูบวาบ นะ ของแต่ละที่เนี่ยฝรั่งเชื่อไหม อาจจะเป็นกระสือก็ได้นะ โดยความเชื่อเนี่ย ผีกระสือเนี่ยจะคู่กับผีกระหังนะคะ ซึ่งเป็นผีผู้ชายนะคะ ต่อมาค่ะเพื่อนรัก ผี กระหัง เชื่อกันว่านะคะเดิมนะคะเป็น ผู้ชายนะคะที่เรียนวิชาอาคมนะคะแก่งกล้านะคะ แต่ทำผิดครูนะคะ หรือยุ่งเกี่ยวกับของมนต์ดำนะคะ จน ของเข้าตัว นะคะ ในลักษณะเนี่ยจะมีกระด้งนะคะใช้เป็นปีกบิน กระด้งเหมือนกระด้ง ทำครัวธรรมดา นะคะชอบกินสองของโสโครกเช่นเดียวกับ ผีกระสือนะคะ ต่อมาค่ะผีตายทั้งกลม ผีตายทั้งกลม เป็นผีผู้หญิงนะคะที่ตายในขณะท้องนะคะขึ้นชื่อของความเฮี้ยนนะคะ แล้วก็ความดุร้ายนะคะจากแรงอาฆาตนะคะ คนท้องเนาะเราก็แรงอาฆาตก็เยอะพอสมควรนะคะ ต่อมาค่ะ ตอนนี้เรา ยังไม่พูดถึงผีต่อไปนะ ตอนนี้เราถ่ายทำกันณเวลาจริงนะคะ ง่วงมาก แต่เราถ่ายทำเวลาจริงๆนะ ตอนนี้คือ เที่ยงคืน39 นาทีนะ เราถ่ายกัน จริงๆ เวลาจริงๆเลยนะคะ เราถ่ายเวลาจริงๆ คือเที่ยงคืน39ต่อมาพราย เป็นผีนะที่อยู่ในแหล่งน้ำนะคะ เช่นแม่น้ำคลองบึงนะหรือหนอง นะครับ ผีพรายเนี่ยจะมีได้ทั้งผู้หญิงนะคะแล้วก็ผู้ชาย ผู้ที่พบเจอผีพรายเนี่ย ฉุด ดึงขานะคะลงไปเล่นที่แม่น้ำนะคะจนเป็นกากีนะคะ จนจมน้ำเสียชีวิตนะคะในที่สุดนะคะนี่คือผีพรายนะคะ ต่อมาค่ะ ผีตายโหง อาจจะไม่ลงละเอียดมากนะคะก็คือคนที่ตายผิดธรรมดานะคะ จากการเหมือนรถชนนี่อาจจะเป็นอุบัติเหตุถูกฆ่านะคะตกน้ำ นะคะเชื่อกันว่าผีตายโหงเนี่ยจะเฝ้าอยู่ณจุดนั้นนะคะที่เขาเสียชีวิตนะคะและคอยที่จะหา ตัวตายตัวแทนไปแทนเขานะคะ ต่อมาค่ะ ผี อะไร ผีอะไร ผีอะไร ผีกองกอยค่ะ ผีกองกอยนะคะ เดี๋ยวขึ้นอินเสิร์ตภาพ กองกอยนะคะ ผีชนิดหนึ่งนะคะที่มีตีนเดียวนะคะ ไม่มีสะบา เขาเรียกว่าอะไรสะบ้าหัวเข่าอะเหมือน อะไรหัวเข่าวะอะไร จึงต้องเดินเขย่งกองกอยนะคะ ชอบออกมาดูดเลือดที่หัวแม่เท้าของคนที่นอนหลับพักแรมในป่านะ ต่อมาค่ะ ผีเรือนเป็นผีที่ประจำอยู่ที่เรือนนะคะ ถ้ามีภาพจะอินเสิร์ตนะคะอาจจะเป็นภาพการ์ตูนเป็นภาพอะไรบ้างนะคะ นะคะ อาจจะเป็น คนเก่าแก่นะคะที่ เชื่อว่าเป็นบรรพบุรุษนะคะมา เฝ้าสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ไม่ให้เข้ามาในบ้านเรือนได้นะคะ และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ เจ้าที่เจ้าทางเพื่อนรัก เจ้าที่เจ้าทาง เชื่อกันว่าเป็นผู้ที่ปกปักรักษานะคะและคอย ดูแลที่อยู่อาศัยนะคะและปกป้องนะคะสิ่งที่มัน ไม่ดีนะคะที่จะเข้ามาทำร้าย คนที่อยู่ในบ้านนะคะแต่หากผู้ที่อาศัยนะคะ ทำไม่ดีนะคะหรือผิดที่ผิดทางค่ะเจ้าที่เจ้าทางก็จะแสดงอิทธิฤทธิ์นะคะให้เรากลัวหรือไม่สามารถอยู่ได้ จริงๆเขาอาจจะแค่มาเตือนเราก็ได้นะคะ อาจจะไม่ได้ถึงมาหลอกอะไรนะคะเพราะท่านอาจเป็นคนดีเลยนะคะ อันนี้ดีกว่า นางตานี นะคะเชื่อกันว่าเป็นผู้หญิงนะคะที่ สิงอยู่ในต้นกล้วยนะคะ เป็นผีไทยยอดฮิตอีกผีหนึ่งนะคะที่ หนังไทยอาจจะหยิบมาทับเป็นหนังนะคะให้ดูถึงมีถึงความน่ากลัวนะคะ ต่อมานางตะเคียนค่ะเป็นผีจำพวก รุกขเทวดานะคะสิงสถิตอยู่ในต้นตะเคียนนะคะ เชื่อว่าความเฮี้ยนนะคะคนเคยมีประสบการณ์นะคะนางตะเคียนเข้าฝันนะคะ บอกว่า เอาไปเอา เขาเนี่ยขึ้นมาจากจุดนี้นะคะในแม่น้ำใน ใต้ดินนะคะ หรือถ้าบ้านไหนเนี่ย ใช้ต้นตะเคียนเป็นเสาบ้านบ้าน นั้นนะคะจะเรียกว่าเสาตกน้ำมันนะคะและจะมีเสาตกน้ำมันเชื่อกันว่า จะมีนางตะเคียนอยู่นะคะ ต่อมาค่ะเพื่อนรักขา เราก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า อันนี้เราโปรดใช้วิจารณญาณจริงๆนะคะทุกผีที่เราเล่ามา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ด้วยนะคะจริงๆ เพราะว่า แม้เรื่องราวเกี่ยวกับผีวิญญาณนะคะในปัจจุบันเนี่ย เขาบอกว่ายังพิสูจน์ไม่ได้นะคะ ก็ยังไม่มีใครไขความลับได้นะคะว่า เรื่องนี้ไปเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะคะแต่หลายคนเนี่ยก็ยังเชื่ออยู่ว่าผีเนี่ยมีจริงนะคะและยังคงสร้างความน่ากลัวนะคะผ่านเรื่องเล่านะคะและตำนานที่สืบ ต่อเนื่องนะคะไปอย่างไม่รู้จบนะคะก็หวังว่าเรื่องผีเนี่ย ทำให้หลายคนกลัวนะคะที่จะทำความผิดนะและหันมาทำความดีนะคะให้มากขึ้นนะคะ เอาจริงๆไหมผีเนี่ยคนไทยส่วนใหญ่จะผีขออนุญาตอ้างอิงตาม อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมก็แล้วกันนะคะ บางคนบอกว่าอาจารย์เบียร์บอกว่า <coughs> อ้าง ผีเนี่ยเราไปเรียกตามพวกฝรั่งฝรั่ง ถูกไหมแต่ความจริงอะตามหลักพระพุทธเจ้าเขาเรียกว่าอมนุษย์ คือสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ถูกไหม แต่ว่า เราเนี่ยทำ <coughs> เขาเรียกว่าอะไรอะ ถ้าเราทำดีก็ได้ดี เราไม่ต้องไปแบบว่า หวัง ถามว่าเชื่อได้ไหมเชื่อได้ แต่เชื่อใน ทางที่เหมาะที่ควรดีกว่า เช่นเอาบางคนไปทำอะไรซะใหญ่โตเชียว ถามว่าอยู่ที่การกระทำที่มันสำเร็จอยู่ที่ใคร อยู่ที่ตัวเรา ถ้าเรา บูชาอย่างเดียวเราไม่ทำนะถ้าเราบูชาอย่างเดียวเราไม่ทำเลยเราบูชาฉันจะบูชาอย่างเดียวฉันไม่ทำมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมา มันก็ยังอยู่เหมือนเดิม มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลย ถูกไหม มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมา มันก็ยังอยู่เหมือนเดิม มันได้เหลือเดิมมันก็ไม่มีอะไรดี ขึ้นมาเลยนะคะ ก็ฝากไว้ให้คิด ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเรื่องหลอนก็แบบ จัดให้ทุกผีจริงๆก่อนวันฮาโลวีนดีกว่า เราไม่ค่อยได้มาทำคลิปแบบนี้นะคะ แล้วก็ ขอให้โชคดีสำหรับคืนนี้นะคะ ก็ ขอกล่าวคำว่า Good Night แล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะ กดแชร์ กดซับให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ Good Night ทุกคนค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะบ๊ายบายนะคะ